ไม่ค่อยรู้ นะครับเออนะครับคดีอะไรอะครับนะครับมันร้ายแรงขนาดไหนแล้วครับอืมนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้แต่ที่รู้ๆก็คืออำพรางศพฆ่าทุกอย่างมันเป็นคดีประหารอยู่แล้วนะครับเออพอให้การรับการสารภาพเสร็จปุ๊บตูมก็เหลือตลอดชีวิตตลอดชีวิตติดเต็มที่ไม่เกินห้าสิบปี นะครับเขาก็ปล่อย นะครับเออนี่คือมาตรฐาน นะครับเออที่ปกครองคนไทย นะครับทำไมบางคนบอกว่ากฎหมายบ้านเมืองอ่อนไม่ได้อ่อนนะครับแต่คนไทยอยู่แดนพุทธ นะครับเออคือเป็นแดนที่มีแต่ความเมตตาธรรมไม่ว่าคนผิดคนถูกนะครับสอนเขาปรับปรุงเขาให้เขากลับมามีชีวิตใหม่ ครับผมสวัสดีครับนะครับคุณวีรศักดิ์ลบแทน นะครับถูกไหม นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงฮะ นะครับ นะครับครับผมคดีประหารอยู่แล้วครับนะครับคดีประหารอยู่แล้ว นะครับนะโทษมันตลอดชีวิตนะครับผมจะบอกให้นี่กฎหมายมันเป็นแบบนี้ ใช่ครับพี่วุฒิหนองปือคนเรามีผิดพลาดทุกคนผมถามพี่น้องทั้งร้อยกว่าคนเนี่ยเอาผมถามชีวิตของพวกพี่เคยมีความผิดพลาดไหมครับในชีวิตอยู่ที่ว่าใครจะเอามันออกมาใช้หรือใครจะเอาเอามันออกมาเปิดเผยแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่มี นะครับใครจะเอาความชั่วของตัวเองมามีผมมีแบบผมมีไหมนะครับเออผมเป็นนักโทษมาก่อนนะครับเออผมเป็นนชมาก่อนและนชอย่างผมนชดีเด่นบางคนถามผมบอกว่าเฮ้ยนะครับมันน่าภูมิใจเหรอนะครับไม่ไม่ภูมิใจหรอกครับแต่อย่างน้อยผมออกมาอยู่นะครับข้างนอกผมก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครผมก็ไม่เจอโชว์กลางกับใคร นะครับเออผมอยู่กันแบบพี่น้องมีอะไรรุ่นน้องเตือนอ่ารุ่นพี่บอกผมครับครับครับอย่างเดียวนะครับเอออันไหนปล่อยได้ปล่อยอันไหนไม่อันไหนปล่อยไม่ได้จัดแม่งเลยไม่สนใจด้วยนะครับผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะแน่แค่ไหนอะนะครับ คนละหมัดอะบอกมันน่ะนะครับแล้วเดี๋ยวดูผมนะครับเนี่ยโชว์หน่อยไงนะแหมนานๆทีจะมีคู่ปรับแบบนะครับถูกใจอะไรแบบเนี้ยนะครับนอกนั้นก็ก็ถอยซีโรลาบหมดละ นะครับที่เขาถอยเพราะอะไรไม่ได้กลัวผมหรอกนะที่เขาถอยกันนะเพราะเขาบอกโอ้โหเฮียกูไม่ได้อะไรเลยนี่วะมีแต่เสียก็ถึงบอกไงมึงทะเลาะกับนักปราชญ์มึงยังได้ความรู้แต่ถ้ามึงทะเลาะกับควายนะครับชีวิตมึงจะไม่ได้ความรู้อะไรเลย ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นนะอืมไอเมงมึงจำไว้นะ รุ่นน้องอย่างกูไม่ได้กลัว มึงนะโคตรเง่าสักหลาดมึงไม่ได้อยู่ในสายตากูเข้าใจป่ะมึงไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่กูกูไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวมึงเข้าใจไหมเหมือนกับสโลแกนมึงอะนะกูไม่กลัวมึงเข้าใจป่ะคนละหมัดเพราะฉะนั้นอยากเสียเวลาจัดให้กูว่างตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเออ <laughs> เดี๋ยวมึงรู้อ่ะเข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะอืม ครับช่วงนี้นะครับคนออกจากลุงจะหมดแล้วครับผมโอ้โหพี่ผมบอกให้นะพี่เอกลินใครก็ออกนะครับเออนะครับก็โดนแกล้งซะขนาดนั้นผมเคยเจอมาก่อนเขาใช้กลยุทธ์โดยการเล่นคนรอบข้างลุงพลนะครับสวัสดีพี่อีทคนรอบข้างลุงพลเข้าใจไหมเออเขาเรียกว่า ความหมั่นไส้ลุงพลนะครับมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับคดีไม่เกี่ยวอะไรมันเอาความสะใจนะครับสังคมดูไม่ออกเองนะครับเอาความสะใจคนเราอะอย่างป้าอาชิกอะไปแจ้งความเขาหาว่าอายุเขาหกสิบเจ็ดสิบบอกเขาไปฟอกเงินอ่ะนะครับไปฟ้องนะครับผู้ใหญ่บ้านไปฟ้องคนนั้นไปฟ้องคนนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะนะครับพยายามทำลายเบี้ยที่ปกป้องขุนไว้นะครับนี่แต่ถ้าเบี้ยต่างๆเนี่ยนะครับรวมตัวกันน่ะนะครับเออแล้วบุกทีเดียวเนี่ยผมบอกให้นะจบเลยนะจะคิดเดินหมากสามก๊กกับผมอ่ะต้องคิดหนักๆนะครับนี่ผมจะบอกให้ นะครับพี่อีทอ๋อพี่อีทอยู่นู่นเหรอ <laughs> ครับผมพี่รักษาสุขภาพด้วยครับพี่ นี่ครับไอเหม่งเล่นผมแล้วนะครับเขาบอกเขาจะเล่นผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นแกมมิกหรือเปล่าพี่ผมรอหมายอยู่พี่ นี่ครับเอาหน้าสนุกอ่ะผมบอกได้แค่นี้ นี่ครับสนุกอ่ะ ตอนนี้อยู่มุกดาหารอ๋อครับพี่ ครับผมสวัสดีครับ นะครับตอนจบนะครับเอ่อคดีน้องชมพู่ติดตามอยู่อย่ารู้ว่าจะจบยังไงโอ้โหครับผมผมจะบอกให้นะถ้าลุงพลเป็นคนผิดตั้งแต่แรกอมรินทร์ไม่ปั้นหรอกครับ นะครับจะบอกให้นะครับใครเป็นคนปั้นนายชัยพลวิภาขึ้นมาแล้วทำไมตอนนี้นะครับถึงให้บทร้ายนะครับเพราะมัน เออลองได้คุณพุทธกล้าป่ะนะครับไม่มาสาบานต่อหน้าพ่อแก่กับผมไหมเออถามคุณพุทธกล้าไหมนะครับเออเราเราเรามาดูซิว่าพ่อแก่จะมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน เออบอกซิว่ามันไม่จริง ผมนั่งอยู่สำนักเฉยๆนะครับพายกระซิบมา อ่าอ่าอ่าผมยังไม่เชื่อพายกระซิบเลยนะขนาดผมมีพายกระซิบนะผมยังไม่เชื่อเลยนี่ครับนี่หลายปากหลายปากหลายปากเข้าผมยังเฉยเลย ผมบอกแล้วไงคนอย่างปู่มหามุนีถ้าไม่ผิดไม่กลัวใครนะครับอย่ามาขู่อย่ามาข่มนะครับอย่ามารังแกผมนะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นน่ะนะครับดูหน้าด้วยนะ สนใจจะดีเบตช่องไหนก็บอกนะครับกล้าหรือเปล่าต้องถามว่าช่องนั้นกล้าหรือเปล่านะครับนี่เพราะฉะนั้นน่ะผมไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปแบบนะครับแอนตี้หรือไปแบบไซโคใคร นะ เนี่ยผมรู้ลึกแต่ผมไม่ค่อยอยากยุ่งนะแต่ครั้งนี้ที่ต้องออกมาพูดเพราะอะไรมันเกินไปนะครับคนนั้นก็โจมตีเขายังเป็นแค่ผู้ต้องหาเออเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องสงสัยแต่คุณไปตีให้เขากลายเป็นผู้ต้องหากลายเป็นผู้กระทำความผิดคุณไปชี้นำสังคมแล้วครอบครัวเขาจะอยู่ยังไงลูกเขาจะอยู่ยังไงนะครับเออทำไมคุณถามจริงๆเหรอพวกคุณเกิดกันมาเนี่ยพวกคุณไม่รู้จักคำว่ามนุษยธรรมเลยเหรอคุณเอาแต่งานเหรอนะครับงานแบบนี้นะครับที่ทำลายพี่น้องประชาชน วันนี้นะครับเป็นลุงพลเป็นครอบครัวลุงพลแล้ววันข้างหน้านะครับถ้าเกิดเป็นครอบครัวของพวกท่านทุกคนน่ะทุกท่านจะทำยังไงเออไม่มีใครหยิบยื่นช่วยไม่มีใครคอยเป็นกระบอกเสียง ผมถามนิดนึงครับ เออ เพราะฉะนั้นน่ะนะครับผมถึงบอกไงคนที่มันบอกตัวเองว่ามันช่วยเหลือประชาชนอย่าไปเชื่อนะครับมันไม่ได้ช่วยหรอกครับมันช่วยซ้ำเติม นะครับผมจะบอกให้ลองฟังดีๆคนเราอ่ะคนดีจริงๆจะช่วยสังคมมีเหรอนะครับเขาให้ทนายความไปเอาลูกเขามาอีก เออไปเขียนนะครับว่าเขาอีกนะครับไปขุดครอบครัวพ่อแม่เขานะครับอย่างนี้ถูกต้องเหรอนี่คนดีเหรอครับ เอาผมถามนิดนึงนี่คนดีอะฮะ นะครับไปขุดประวัติเขาตั้งแต่เล็กยันโตตั้งแต่นั่นยันนี่นี่เหรอคนดีนะครับเขาทำผิดอะไรอ่ะคุณไปขุดเขาอ่ะนะครับถ้าผมให้พี่ๆน้องๆผมมั่นใจว่าพี่ๆน้องๆอายุมากกว่าผมผมนี่อายุน้อยกว่าพวกพี่ทุกคนผมยังคิดได้เลยโอ้โหนี่ไม่ใช่แล้วนะครับมันทำเพื่อความสะใจความด้วยความคับแค้นใจที่ทำอะไรเขาไม่ได้ นี่ครับนี่นี่ไง นี่ครับผมถึงบอกไงคนเราอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล